สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Crochet by Mai นะคะ วันนี้ไหมจะชวนทุกคนมาถักบิกินี่แบบง่ายๆกันค่ะ จะเป็นแบบผูกหลังเนาะ เราจะใช้ cotton new baby หลายสีนะคะ เป็นหลากสีแบบนี้เนาะ แล้วก็เข็ม crochet เบอร์หกทับศูนย์นะคะ หรือใครจะใช้เบอร์เล็กกว่านี้ก็ได้เนาะ เราจะทำปลายไหมให้เป็นปมนะคะ จากนั้นก็ถักโซ่สามหลักค่ะ เราจะถัก F แบบไม่ถักโซ่นะคะ แทงลงควักไหมแล้วก็แทงลงไปในหลักแรกนะคะ ควักไหมขึ้นมาลอดผ่านของมือเข็มนะคะ จากนั้นจับห่วงแรกไว้นะคะ แล้วควักไหมลอดผ่านทีละสองห่วงค่ะ เราก็จะได้หนึ่งหลักแล้วนะคะ F หนึ่งหลัก ค่ะในหลักถัดไปนะคะ เราจะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงไปในหลักแรกที่เราจับไว้นะคะ แทงทะลุผ่านทั้งสองเส้นแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ลอดผ่าน ควักไหมลอดผ่านหนึ่งห่วงบนเข็ม ควักไหมลอดผ่านทีละสองห่วงนะคะ ก็จะได้หลักต่อหลักไปเรื่อยเนาะ เราก็จะใช้ตรงหลักแรกที่เราเลื่อนห่วงเนี่ยค่ะ เป็นตัวฐานของตัวหลัก F นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวห้านิ้วนะคะ ค่ะก็จะได้สี่นิ้วครึ่งแล้วเนาะ เราก็ถักอีกนิดนึงให้ได้ห้านิ้วนะคะเมื่อได้ห้านิ้วแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่สองหลักค่ะ พลิกชิ้นงาน แล้วถัก F ลงในหลักแรกค่ะ หลักเดียวกันกับหลักโซ่เนาะ รวมกับหลักโซ่แล้วก็จะเป็นสองหลักนะคะ จากนั้นเราจะถัก F ลงไปในทุกหลักค่ะ ถักนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงหลักโซ่หลักสุดท้ายเนาะค่ะเมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถัก F สองหลักลงบนหลักโซ่นะคะ ตรงนี้ค่ะ โซ่สองตรงนี้เนาะ เราจะถัก F ลงบนหลักโซ่สองครั้งนะคะ จากนั้นถักโซ่สองค่ะ แล้วก็พลิกชิ้นงาน ถัก F หนึ่งหลักลงบนหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะเราก็จะถักอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้ความยาวสิบนิ้วนะคะ หรือใครอยากได้ยาวกว่านี้ก็สามารถที่จะถักได้เลยเนาะ ประมาณสิบสองนิ้วก็กำลังพอดีเลยนะคะ ค่ะเราก็จะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพิ่มทีละหลักสองหลักไปเรื่อยๆเลยเนาะ ให้มันไปเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ค่ะเมื่อเราถักได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ก็คือสิบนิ้วนะคะ เราก็มาวัดดูว่าได้สิบนิ้วไหมนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนสิบนิ้วเนาะ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ ประมาณห้านิ้ว ข้างๆนะคะ ประมาณสิบนิ้วครึ่งหรือว่าสิบเอ็ดนิ้วนะคะ สิบนิ้วครึ่งตรงนี้เนาะ ค่ะแล้วก็มาถักตรงลายริมนะคะ โดยเราจะทำ เราจะใช้ด้ายสีขาวนะคะ มาถักเนาะ โดยเราจะทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะ จากนั้นก็จะลอดผ่าน ห่วงบนเข็มนะคะ จากนั้นถักโซ่หนึ่งหรือสองเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะไปมัดปลายไหมตรงนี้ให้เข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นก็ตัดปลายไหม ของสีที่แล้วนะคะ เราจะมาถักตัวลายริมกันนะคะ โดยเป็นถักโซ่หนึ่งขึ้นก่อนเนาะ จากนั้นเราจะถักลาย X ลงในหลักเดียวกันนะคะ ที่เราเลื่อนห่วงมาเนาะ จากนั้นถัก F ลงในโซ่สอง ในแถวถัดไปนี้นะคะ ถัก F หกหลักลงในหลักเดียวกันนะคะ ก็จะเหมือนเป็นลายพัดเนาะ ค่ะเมื่อได้หลักแล้วนะคะหกหลักแล้วเราก็จะไป ถัก X ลงตรง หลักถัดไปนะคะ แล้วถัก F ลงในแถวถัดไปในแถวที่สองเนาะ เราจะ ถักหนึ่งแถวเว้นหนึ่งแถวนะคะ ถัก F หกหลักลงในหลักนี้ จากนั้นเราก็จะไปถัก X ลงใน แถวที่สองนะคะ จากนั้นก็ถัก F ในแถวที่สองถัดไปนะคะ ถักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงข้างบนสุดเลยเนาะ เมื่อถักมาถึงด้านบนนะคะ มันก็จะเหลือหนึ่งแถวเนาะ เราจะเราถักตัว T ตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะถักตัว หก F ไว้บนหลักเลยนะคะ บนหลักแถวสุดท้ายนะคะ เมื่อได้ หก เอฟ แล้วนะคะ เราก็จะถักตัวลาย X ลงตรงหลักที่สองนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะถัก หก เอฟ ในหลักที่สามเนาะ เราจะเว้นสองหลักไว้นะคะ แล้วก็ถักลงในหลักที่สาม จากนั้นเราก็จะไปถักลาย X ตรงหลักที่สามเหมือนกัน หรือว่าจะถักในหลักที่สองก็ได้นะคะ ถ้าหลักที่สามมันตึง เราก็สามารถที่จะถักในหลักที่สองได้ค่ะ เราก็จะถักไปเรื่อยนะคะ จนถึงตรงมุมอีกมุมหนึ่งเนาะ ค่ะ เมื่อมาถึงตรงมุมนะคะ เราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ หก เอฟ นะคะ เว้นสองหลักไว้แล้วก็ถัก หก เอฟ เนาะ เมื่อได้ หก เอฟ แล้วนะคะ เราก็จะถักลาย X ตรงแถวถัดไปเนาะ จากนั้นเราก็จะถักตัว หก เอฟ ลงในแถวที่สองนะคะ เว้นหนึ่งแถวไว้แล้วก็ถักลงในแถวที่สอง เราก็จะถักแบบเดิมค่ะ ไปเรื่อยๆจนถึงข้างล่างเลยนะคะเมื่อมาถึงข้างล่างนะคะ เราอาจจะถักได้ทั้งใบทั้ง หก เอฟ หรือว่าครึ่ง F ก็ได้ครึ่ง หก เอฟ ก็ได้เนาะ ประมาณ สาม เอฟ นะคะ เราก็จะถักโซ่ค่ะ เป็นเชือกผูกด้านหลังนะคะ ถักให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดไปไหมแล้วก็มาทำไหมให้เป็นปมค่ะ แล้วก็มาถักตรงหลักที่เราถักเป็นสายไปเนาะ ที่มันยังขาดอยู่นะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X จากนั้นถัก หก เอฟ ลงในหลักที่สามนะคะ เราก็จะถักแบบเดิมเลยเหมือนด้านบนเลยเนาะ ก็คือ หก เอฟ แล้วก็ T ลงในหลักที่หนึ่งหรือสองนะคะ แล้วก็ หก เอฟ ลงในหลักที่สามนะคะ ถักนี้ไปเรื่อยนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักมาถึงตรงหลักเกือบสุดท้ายนี้นะคะ มันก็จะว่างสองหลักเนาะ เราก็จะถัก หก เอฟ นะคะ ลงในหลักนี้เนาะ เมื่อได้ หก เอฟ แล้วนะคะ เราจะไปถักตัว X หรือคอทอลงตรงหลัก X ด้าน ด้านข้างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะถักโซ่นะคะ ไปให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ ให้เท่ากับด้านข้างที่เราถักไปเนาะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายไหม แล้วก็ดึงตรงนี้ให้แน่นค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นปมแล้วนะคะ มาถักสายตรงข้างบนนี้นะคะ โดยเราจะถักโซ่ลงบนหลัก F หลักที่สามนะคะ หรือว่าหลักตรงกลางเนาะ เราจะทำปลายไหมให้เป็นปมก่อนนะคะ แล้วก็ถัก เลือกจุดตรงกลางนะคะ ใครจะถักด้านหลังนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าจะถักบนกลีบตรงลายริมนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะถักโซ่ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ ไว้สำหรับผูกตรงด้านหลังคอนะคะ เมื่อถักได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ไปถักอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ โดยเราจะทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะ แล้วไปถักลงตรงหลักที่สามนะคะ หรือหลักข้างบนสุดของหกหลักนี้เนาะ ของตัวลายริมตรงนี้นะคะ เราจะถักโซ่ไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้ความยาวเท่ากันกับอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ตรงข้างบนนี้เราก็จะผูกโบ จะผูกตรงใส่คอนะคะ ส่วนข้างๆก็ไว้สำหรับผูกหลังเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ